ตายแล้ว
อะไร ใครเอาลิงเข้าบ้านน่ะ
ว้าย แล้วเดี๋ยวก็ตบปากฉีกเลย
อี
ใครอะเดี๋ยวนี้เทรนเกาหลีแต่งหน้าให้เหมือนนกแก้ว
ใครสวย
สวยปะ
เข้าฝันกูเนี่ยฮะ
แม่ แม่จ๋าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ช่วยด้วย เสียงใครนี่นะ
เอาหลีกทางให้คนเจ็บนอนหน่อยให้คนเจ็บนอนหน่อยจ้า
เอา
เอ้า
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวเลย
นู่น
มานี่ลงมา
เฮ้ย ใครอะ
ตายแล้วเป็นใครทำแบบนี้ยังไงกันล่ะลูกฮะเอาผู้หญิงที่ไหนเข้ามาในบ้านของเราแม่บอกแล้วใช่ไหมไม่ให้คบหาผู้หญิงคนไหนสักคนเดียวถ้าเขาทำความเดือดร้อนมาจะทำยังไง
เฮ้ย แกเป็นอะไรแกหึงมั้งไง
บ้าแล้วกูห่วงลูกกู
ใจเย็น
ใครอะแม่แกดูสิใครน่ะ
ครับ
เดี๋ยวใจเย็นก่อนนะแม่ ฉันว่า
จะตายไหมเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ยอีลี
ทำไมแม่พูดแบบนี้นะจ๊ะเขาไม่มาตายบ้านเรา
ครับ
มันตายบ้านเราหรอก
หรอก
หาทางช่วยสิวะ
แม่จ๋าคือผู้หญิงคนนี้เขาเดือดร้อนมา
ใครเนี่ย
ฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือว่าจะตายด้วยพอดีเจอไว้ก็ช่วยเอาไว้เลยเอางี้นะถ้าใครก็แล้วแต่ในบ้านหลังเนี้ยช่วยแม่น้าคนนี้ฟื้นได้เดี๋ยวพี่ให้นี่
อ๋อ
ฉันก่อนเลยฉันเลย
มึงที่
เรื่องช่วยคนในฉันที่หนึ่ง
เหลือเกินจริง
ฉันเป็นได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ๆทำได้เหรอ
ฉันทำได้
มึงจะช่วยยังไง
โอ้นี่คนสลบมาแบบนี้นะจริงๆอ่ะฉันเคยมีเพื่อนนะเพื่อนฉันยิงนกยิงหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เวลาช่วยเวลายิงป้องมันตกลงมาแล้วแม่
เออ
มันสลบใช่ไหม
อืม
เขาใช้วิธี
อืม
เป่าตูด
ว้าย อีลี จะบ้าหรือไง
จริง
สมองนะคิดได้ยังไงวะ
อ้าวนี่เดี๋ยวเป่าตูดแล้วฟื้นเลยเนี่ย
ไม่ต้องเลย
นี่ นะเดี๋ยวทำเลย
เฮ้ยไปนี่คนน้อยไม่ใช่นกที่หนู
ไม่ โอ้
มึงจะบ้าหรือไงคิดจะเป่าลมเข้าไปเดี๋ยวถ้ามึงเจอลมสวนออกมาแล้วก็เหม็นกันให้ลืมเชียว
โอ้ยนี่พอกันนะแม่นะพี่เลยช่วยช่วยกันนวดเดี๋ยวก็ฟื้นนั่นแหละจ้าไปเร็วไปไปไป
เออใช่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 
คุณ
ไปไปไป
ต่อยเลย
อุ้ย
คุณอาจ้าคุณอาได้ยินเสียงใช่ไหมเป็นยังไงบ้างจ้า
เป็นอะไร จะตาย แม่
ทำดีๆช่วยดีๆ
โอ๊ยคุยกันใหม่เว้ย ไม่ตายแล้ว
รู้สึกตัว
สวยน้อยกว่าฉันหน่อยนึง
เดี๋ยวนะเขาตกใจ
ไม่ตกใจหรอก
รอดแล้วไม่ตายวะ
รู้สึกตัวแล้วจ้ะแม่
ใช่
ฉันบอกแล้วเขาไม่มาตายหรอก
จะช่วยกันดีกันยอดนะลูกนะ
เอ่ยลูกนินทาเอ่ยมาคิดชั่ว มาตามล่า ฆ่าแม่ตัว
เฮ้ย
ชั่วช้
จ้องอะไรขนาดนั้นวะ
อย่า ไปทำแม่นะลูกอย่าลูกอย่าไม่ทำ
นะ นะจ๋า
ฟื้นแล้วจ้ะ
ปลอดภัยแล้วจ้ะ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว อุ้ย ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วจ้ะ
โอ๊ย
นี่คุณจ้า
ปลอดภัยแล้ว
โอ๊ย ตายแล้ว
เป็นคนจ้ะคน
คนเหรอ
จ้า
มาลี
คนไม่ทุก
เฮ้ยมึงหลบไปเขากลัวมึงอ่ะ
ตายแล้วตกใจ
นั่งก่อนตั้งสติก่อน
โอ๊ย
ฟื้นแล้ว
เดี๋ยว
ตกใจเลยวะ
เดี๋ยวก่อน
เป็นยังไงบ้างจ๊ะดีขึ้นแล้วใช่ไหม
คนเหรอ
จ้า อุ้ยนี่ปลอดภัยแล้วนะ
โอ้ย
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวก่อน นี่ฉันหลงมาอยู่ที่ไหนทำไมมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลย
อุ้ยไม่ต้องกลัวจ้ะเนี่ยมาถูกทางแล้วนี่ นั่งตรงนู้น หัวหน้าใหญ่เลย
ฮะ โอ้โห
นี่มึงพูดอะไรของมึง ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะไม่ต้องกลัวจ้า
จ้ะ
ที่มันพูดว่าหัวหน้าใหญ่เนี่ยไม่ใช่อะไรคือว่าฉันเนี่ยมีชื่อว่ามะลิเป็นหัวหน้าครอบครัวจ้า
อ๋อแม่มะลิเหรอจ้า
แล้วเธอน่ะชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อว่านาตยาจ้ะ
นาตยา
แล้วนี่ฉันมาอยู่ที่บ้านของแม่มะลิได้ยังไงจ๊ะเนี่ย
ก็สิงห์ไพรลูกชายของฉันช่วยเธอมาไว้ไงล่ะจ๊ะ
ใช่
ลูกชายแม่มะลิช่วยฉันเอาไว้
เธอเป็นอะไร
โถพ่อคุณน้ำใจงามเหลือเกิน ฉันถูกไอ้พวกศัตรูนะมาตามล่า
เหรอ
ถูกทำร้ายมาโชคดี ได้พ่อสิงห์ไพรช่วยเอาไว้และตอนนี้อยู่ที่ไหนนะจ๊ะฉันอยากจะขอบอกขอบใจสักหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวจะให้ไปตามจ้ะ
เดี๋ยวฉันไปตามให้แม่เดี๋ยวฉันไปตามให้
ลี มึงนี่แวะจริงๆ
พี่สิงห์ไพร
ว่าไง
ว้าวฟันสวยมาก แม่
อะไร
ฉันสู้ให้ได้แล้ว
มึงแต่งตัวอะไรของเองวะเนี่ย
เอา ไหนพี่บอกว่าชอบผู้หญิงแซ่บไง จัดจ้าน
อันนี้เองจัดจ้านเกินไป
จัดจ้าน ฉันช่วยได้แล้วฉันมาลีเป็นคนช่วยได้มาทวงสัญญา
เองช่วยได้
ใช่ฟื้นแล้ว
อ้าวตามสัญญาที่บอกเอาไว้ใช่ไหมล่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็ตรงนี้เลยมา
ไม่ได้ ตรงนี้ยังไงเล่า
เป็นลิเกที่กินพื้นที่มากนะเนี่ย
พี่พูดดีๆนะคนอื่นเขานั่งกันเยอะแยะเลยนะ
ก็ตรงนี้เลยเองจะไปอายใครนักหนาล่ะ
ว่า พูดไม่ฟัง นี่จะ ตรงนี้
ประสาทหลอดปะเนี่ยฮะ
ตรงนี้ไม่ได้น้องบอกว่าไม่ได้
แล้วตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอาเสือมา คนเยอะ
เองคิดไปไหนเนี่ย
เอ้าก็พี่ทำแบบนี้พี่ทำแบบนี้คืออะไรพี่ทำแบบนี้คืออะไร
หนึ่งทีไง มาเดี๋ยวให้มา
ติ๊กติ๊ก
เองหลับตาเองหลับตาหลับตาหลับนิ่งๆ นั่นแหละหนึ่งทีของพี่
ตัวเก่าไม่เห็นเล่นแบบนี้เลย
นี่แหละจ้าลูกชาย
แม่นะ
นู่น
เป็นไงบ้างครับ
ลูกแม่
ลุงลังคุณ
นะ
ลูกแม่
เยอะจังเลยมึงก็นั่ง
ไม่ใช่จ้ะ
ดังด้วยวะ
ลูกฉัน
ขอโทษทีจ้ะแม่มะลิ พอดีว่าฉันก็มีลูกชายเหมือนกัน พลัดพรากกันไป10 กว่าปีแล้ว ป่านนี้ลูกชายฉันก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อหนุ่มสิงห์ไพร นาขอบใจมากนะลูกนะที่สิงห์ไพรมาช่วยนาเอาไว้ ถ้าไม่ได้สิงห์ไพรป่านนี้นาคงจะตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับว่าแต่แม่น้าเธอยังเจ็บตรงไหนอยู่หรือเปล่า
โอ๊ยไม่ไหวเลยลูกนี่โชคดีที่หนูมาช่วยเอาไว้ทันนะลูกนะ
ช่วยด้วย
ก็ยังดีที่ไปเจอทัน
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยที
เสียงใครอีกอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
เสียงใครเนี่ย
ปวดท้องช่วยด้วยเสียงใครไปดูดิใครก็ได้ช่วยที
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ ใครมาร้องหน้าบ้านนะใครก็ด้วยช่วยได้สักทีนะ
เฮ้ย
ใคร
ใครก็ได้ช่วยเขาที
เออแม่
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน
ไม่รู้อะ
ช่วยด้วย
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะฉันกลัวว่าจะเป็นพวกศัตรูที่มันตามฉันมาหรือเปล่าอย่าเพิ่งเปิดประตูออกไปนะจ๊ะมีวิธีอื่นหรือเปล่าค่อยๆคิดนะจ๊ะ
โอ้ย
จริงด้วยศัตรูเหรอ
นั่นน่ะสิจ้ะแม่ใจเย็นก่อนนะ
ทุกคนเงียบๆนะ
จ้ะ
อีเล อีเล มันนี่
ช่วยด้วย
อะไรมานี่
ไอ้แกนี่ทั้งบ้านเรียกฉันคนเดียวเลยนะ
มึ งลองมาดูที่รูแม่นี่
ว้าย รู้อะไรแม่
ก็รูสังกะสีที่กูเจาะรูไว้ไง
เออ
อ๋อรูสังกะสีนะ
ดูสิว่าใคร เออ
ฉันอีกแล้วเหรอ
เออไป
มึงนั่นแหละเร็วๆ
ไปดิเขาเรียกกันไปดู
มีใครอยู่ไหมช่วยฉันที
แม่
มีใคร
ฮะ
ตรงนี้นะ
อยู่ไหมเนี่ย
เออตรงนั้นแหละ
โอ้อีเวนยังแทงไม่ต้องรูเลยมึง
มันไม่ดีมันไม่ดี
รูมึงอยู่นี่มึงแทงนี่
มันไม่ดีมันไม่ดี
ทำไม
ไม่เอาไม่ได้เด็กๆดูเยอะ
โอ้มันยังคลิปลุกนางเอกอยู่อ่ะ มึงเป็นตัวเนี้ยเหมาะแล้วมึงอ่ะ
ว้าย แม่ว้ายว้าย
มึงจะโวยวายทำไมวะ
ใคร ไม่เห็นอะไรเลย
ปัดโธ่ อุ้ยกูใจหายใจคว่ำ
มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
มึงก็ย้ายรูกระสีใหม่สิ
เจาะรูใหม่ เออ
อ๋อ
มึงถึงไหมน่ะ
ไม่สูงอ่ะ
มึงก็เจาะให้ต่ำลงมาดิ
ช่วยด้วย
ว้ายแม่
อุ้ย
แม่
ช่วยด้วย
โอ๊ย อะไร
ใครไม่รู้อ่ะมายืนบังรูแม่เนี่ย
มึงพูดอะไรกับมันเนี่ย
มึงก็ดูดีๆดิว่าใคร
ดูใหม่นะ
เออ
เรื่องมากไปดูเองวะ
มึงบ่นแม่อย่างเงี้ยเนี่ย
ด้วย
แม่
เห็นหรือยัง
วิเห็นแล้ววะ
ฮะ
รูปร่างไง
ใครไม่รู้อ่ะ
เออ
สูงสูงต่ำต่ำดำดำขาวๆอ่ะแม่
แล้วคุณจะรู้ไหมเนี่ย
แต่ว่าดูท่าจะเป็นคนดีนะ
มึงรู้ได้ไง
โอ้ยไม่เห็นมีอะไรตรงเลยนะ
ไม่มีอาวุธตุง
เออนั่นแหละ
ช่วยด้วย
สรุปเป็นคนดีใช่ไหม
ได้เลย
เฮ้ยคนดี
โอเคโอเคแม่
แล้วก็รีบเปิดประตูให้เขาเข้ามาสิ
ออกไปดูเลยไป
แม่แกจะให้ข้าออกไปจริงเหรอ
อ่ะ
แล้วถ้าหากว่าข้ามองผิดเป็นคนไม่ดีขึ้นมาเนี่ย ถ้าเปิดออกไปเนี่ยเขาแทงสวนเข้ามาเนี่ย แต่แทงแล้วแล้วกันไปเถอะ ถ้าแทงแล้วขาไว้เนี่ยฉันร้องจิบหายเลย
นี่ดูพูดมึงนี่เนาะอุ้ยกูละปวดหัวกูเห็นแท้ๆเลยมีลูกอย่างมึงเนี่ย
ไปออกไปดู
เปิดเลยแล้ว
เปิดไปเลย
เขาไม่แทงมึงเราเขาเห็นหน้ามึงเขาก็วิ่งเลยอีลี
หุบปาก
อีลีประตูบ้านหรือคุกเนี่ย
บ้านกูมันไอ้นี่
อะไร
ไม่รู้
แกนี่ไปเรื่อยเนาะ
ลีลาเยอะซะด้วย
เอ้า ปิดทำไมวะน่ะ
ช่วยด้วย
ใครอะ
เฮ้ย หนู
คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจะละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่ไม่
เฮ้ย
มีอะไร
อะไรของมึงนี่อีลี
แต่มีดีนะคะ
เออ มึงบ้าปะเนี่ยมึงติดติ๊กตอกมากไปปะเนี่ย
นี่ไง
เขาให้ออกมาดูว่าเขาเป็นใคร
ก็นี่ไง
แล้วมึงมีอะไรคนจนมีอะไร
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ไป
ช่วยด้วย
โอ้โห
ถูกทำร้ายมา
มึงเป็นคนดีหรือคนร้าย
คนดีคนดี
เข้าไปก่อนเลยไม่มีอาวุธใช่ไหม
ไม่มี ขอบใจลูกขออาศัยอยู่ก่อนโอ้ย
เอายาไปยาไป
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หาหมอ
นู่นไง
ไป
ว่ายังไง เออเอยไม่น่าตยาชาเออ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 แหมเนี่ยปัดสีชาเออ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 ชาเออ
เฮ้ย
อุ้ยปาเป็นลูกดอก
เป็นอะไรของมึงเนี่ย
ใครก็ได้ปิดไมค์อีลีได้ ปิดเลย
เฮ้ยหลบเลยหลบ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 โอ้โห แป๊บ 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 อ๋อคิดว่าผัวตายไปแล้วหรือไงฮะ แอบมามีผัวใหม่ผัวเด็กแป๊บแป๊บ แป๊บอุ้ย
พ่อคุ
โยกไปแล้ว
ณอย่าเข้าใจ
ว่าไงแล้วแม่แกเฮ้ย
ปากดีเลย อย่าเข้าใจ
พี่สาวพี่สาวพี่สาว ยังไงกัน
สิงไพรเขาไม่ใช่ผัวแม่นาตยาหรอก
ไม่ใช่ผัวนาตยา
เป็นผัวฉันเองจ้า
ไป
อีลีขึ้นอีกแล้ว
แล้วขาสั้นเดี๋ยวมึงยก
กูเหนื่อยจะทักกูแล้วนะอีลี
เดี๋ยวใจเย็นก่อนจะอยู่ในความสงบก่อน
ยังไงนาตยา
พ่อมือ
ไหนพูดมาสิ
เหลวไหลใหญ่แล้วเนี่ย
หายเจ็บเลย
ถึงไม่ดูหน้าดูหลังเลยนี่พ่อหนุ่มคนนี้น่ะรุ่นราวคราวลูกแล้วและที่สำคัญเขาก็ช่วยเหลือฉันเอาไว้แล้วนี่ก็เป็นบ้านของเขาด้วย
เหรอ
บ้านผมเองครับ
นะขอโทษด้วยนะลูกสิงห์ไพรแม่มะลิ
ขอโทษ
ผู้ชายคนนี้น่ะไม่ใช่คนอื่นไกลจ้ะ
ใครกระจ๊ะ
ผัวฉันเองจ้ะ
อ๋อเหรอ
พลัดพรากกันไป10 กว่าปีพอเจอกันก็ถูกให้พวกศัตรูนำมาตามล่าฉันสองคนผัวเมีย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครแล้ว อย่าว่าเป็นการรบกวนเลยนะจ๊ะ ถ้าหากว่าฉันสองคน จะขอพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของแม่มะลิซะก่อน จะเป็นอะไรไหมจ๊ะ
โอ้ยไม่เป็นไรเลย ฉันยินดีให้อยู่ด้วยกันนี่แหละจ้า
โอ้ยขอบใจจ้า
ถ้าหากว่าฉันหายดีแล้ว ฉันจะรีบไปจากที่นี่จะไม่รบกวนแม่มะลิเลยนะจ๊ะ
เอาละเอาละแม่ถ้าแม่น้านะอยู่ที่นี่ก็ดีเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมกับไอ้ผอเนี่ยจะออกไปหาซื้อยามารักษาแม่น้าเอง แม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรีบไปรีบมาเลย
สิงไพ
เดี๋ยวมา
ถ้าจะไปนะระวังตัวด้วยนะลูก
ไม่ต้องห่วงครับ
ระวังไอ้พวกที่มันตามหน้ามา
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวผมรีบไปรีบมาแม่
ไป
ไปผอไป
เอาหมอมาฝากคนนะหมอ
เอ้ยข้าวสารเฮ้ยอะไร